ทีวี LG นะครับ51 นิ้วครับสำหรับตัวนี้ 50 นิ้วนะครับของ LG ก็จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยอย่างนี้นะครับอาการ ลูกค้าเปิดแล้วก็ระเบิดนะครับช็อตระเบิดที่บอร์ด Y นะครับ จอมืด บอร์ด Y ระเบิดจอมืดนะครับแล้วก็เสียงมีอยู่ว่าอย่างนั้น ก็เรามาดูเช็คแล้วมาดูเบื้องต้นก็จะเป็นที่บอร์ด Y ช็อตแล้วนะครับ เมนบอร์ดหรือว่าบอร์ด X น่าจะทำงานได้ปกติอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของบอร์ด Y ก่อนนะครับ จะเป็น 50 นิ้ว LG นะครับ ตัวนี้ บอร์ด Y ช็อตแน่นอนในส่วนของบอร์ด Y เวลาเราได้เครื่องมาแล้วเราก็ต้องมาแยกบอร์ดก่อนนะครับ แยกภาคต่างๆแยกระบบการทำงานก่อนนะครับแล้วก็จะมาแยกคร่าวๆก็จะมีในส่วนของ บอร์ด Y ทำให้ที่สร้างพันอยู่แล้วนะครับบอร์ด Y ก็สร้างพันอยู่3อย่างนะครับ ก็จะมี Shut Tension Set Up Set Down พันแล้วก็ Reset นะครับตัวนี้จะมี3พันแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นชุดจ่ายไฟภายในด้วยจะเป็น converter นะครับ converter แล้วก็ชุดสแกนสแกนพันนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของสแกนเอาก็จะออกตรงตำแหน่งนี้นะครับ V scan ของบอร์ด Y ของ LG รุ่นนี้นะครับก็จะมี VY Y out นะครับตรงด้านนี้140กว่าโวลต์หรือ180มันแล้วแต่รุ่นนะตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้จำว่าไฟเท่าไหร่ตัวนี้นะ แต่ผมจะสังเกตเห็นตัวช็อตอยู่ R ระเบิดตรงด้านนี้ น่าจะมีอุปกรณ์ช็อตอยู่แล้วก็แต่ดูสภาพบอร์ดนี้น่าจะเป็นบอร์ดเก่าแล้วปริ้นร่อนนะครับสาเหตุเกิดจากปริ้นร่อนก่อนปริ้นตะกั่วหลุดร่อนพอตะกั่วหลุดร่อนเสร็จทำให้วงจรไม่ครบวงจรทำให้เกิดการระเบิด เกิดการช็อตเกิดการระเบิดของพวก IGBT พวกอะไรอย่างเงี้ยพวก MOSFET อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าสังเกตว่าตัวนี้ก็ร่อนนะครับตัวนี้ก็ร่อนนะครับ พอมันร่อนเสร็จแล้วทำให้เสี่ยงกับการระเบิดได้ง่ายนะครับ พอ MOSFET ระเบิด IGBT ระเบิดก็ R ก็ขาดตามอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Y shut นะครับตัวนี้ Y shut up นะครับ ที่รับไฟ VS 200 นะครับ ส่วน shutdown ก็จะเป็นชุดนี้นะครับส่วนชุดนี้เป็น shutdown แล้วก็ VSet นะครับ VSet และ V scan คือในส่วนของ แผง heatsink ตรงด้านนี้นั่นเองนี้เรามา เบื้องต้นเสร็จผมก็จะมาดูรายละเอียดของวัดอุปกรณ์เลยครับวัดอุปกรณ์เรียงตัว Y shut ไม่ช็อตแน่นอนแต่ไปช็อต VSet V scan อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการวัดอุปกรณ์ก่อนว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันช็อตมันเสียหาย แต่เบื้องต้นไล่บอร์ดก่อนนะครับไล่บัดกรีบอร์ดก่อนให้มันเรียบร้อยก่อนยังไม่ต้องทำอะไรแล้วครับมาบัดกรีบอร์ดเติมเต็มตะกั่วกันนะครับ เห็นนะครับจุดนี้เนี่ยโอ้โหหลุดมาเป็นแถวเลยครับนะ หลุดมาเป็นแถวเลยครับอย่างนี้นะครับหลุดมาหมดเลยพวกไดโอดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับหลุดมาหมด พอมันหลุดเสร็จก็ทำให้วงจรไม่ครบวงจรเกิดการช็อต ตามมาได้นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาไล่ก่อน ใช้เวลานะครับในการไล่ ไล่ตะกั่วนะครับ ไล่เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาหาเช็คหาตัวช็อตตัวเสียอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องทำไปทีละขั้นตอน ตัวนี้ R ตัวนี้ระเบิดนะครับ ทีแรกนึกว่ามัน MOSFET ช็อตนะ แต่จริงๆแล้ว MOSFET มันลอยนะครับ พอมันลอยแล้ว R เลยระเบิดเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด MOSFET อีกทีหนึ่งว่า MOSFET มันช็อตหรือเปล่านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น V scan หรือว่า Converter สักอย่างหนึ่งนะผมดูไม่ชัดนะครับ สำหรับ R ในชุดนี้ นี่ จะเห็นรอย ระเบิดอยู่ R ผมทำการวัดตั้ง R คูณ1นะครับ วัด R คูณ1ก็ การวัดดู ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่เนี่ย 2.2 2.2 หมดนะครับ น่าจะขาดหมดนะครับ โอเคขาดนะครับ 2.2 ขาดนะครับ ขาดหมดทั้ง2ตัวไม่ขึ้น ตัวอื่นล่ะ ทำการเช็คตัวอื่นก่อนโอเคใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ 2.2 ตัวอื่น 10 โอห์ม สีไม่แตกนะครับ งานเข้าแล้วตัวนี้ช็อตนะ ตัวนี้ช็อตอีกก็แสดงว่ามันลามนะครับ ตอนนี้ลามแล้วนะ สังเกตว่าเวลาเรามาวัดเจอตัวนี้เห็นนะครับ จะสังเกตว่ามีมด R ตัวนี้ขาด1ตัวนะครับ วัดไม่ขึ้นตัวนี้วัดไม่ขึ้นก็ Y ตัวนี้อาจจะมีการช็อตขึ้นมานะครับทำให้ขาดได้หรือว่า ไดโอดครับเช็ค R เช็คไดโอด ไดโอดไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาทำการวัด อุปกรณ์ IGBT นะครับ อันนี้ไดโอดไม่เป็นไรนะครับไดโอดใช้ได้ ส่วน R ตัวนี้ขาดนะครับ เรามาดูตำแหน่งที่ R bypass เข้าไปนะครับ R ตัวนี้ bypass พันแรงดันไฟเข้าไปนะครับ ที่ขาดตรงคือ R ตรงตำแหน่งนี้ที่ขาดนะครับ 2.2 จริงๆแล้วไอ้ MOSFET ตัวนี้น่าจะช็อตนะแต่ว่าผมจะมาวัดดูว่า แต่ที่ผมดูเบื้องต้นมันขามันลอยนะครับ ขามันลอยนี่ผมจะมาทำการวัดดูเห็นไหม สลับมันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เกรด drain source นะครับ drain source ปกติแสดงว่าไม่ช็อตนะครับ แต่ R ระเบิดครับ เรามาเช็คดู ไดโอด อุลตร้าตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะไดโอดก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ rectify พันเป็นแรงดันไฟป้อน ตัวนี้เป็น V scan นะครับ V scan เพราะนั้นแถวแถบ V scan R ขาดเฉยๆโชคดีอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ เพราะว่าถ้าช็อตเนี่ยมันไม่ยากแต่ว่าปัญหาคืออะไหล่ที่เราจะมาใส่นะ เกรดที่มันดีๆมันจะไม่มีปัญหาอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 7-8 แอมป์นะครับ 7 แอมป์ 8 แอมป์นี้เรามาดูในตำแหน่งที่ขาด R ตรงนี้ขาดนะครับ สังเกตว่า R ตัวนี้ขาดเช่นเดียวกันตรงตำแหน่งนี้นะครับ R ตรงตำแหน่งนี้ขาด บายพาสไฟเข้ามาพันเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ไม่ถึงนะครับก็ ผ่านจ้ำเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาหา MOSFET อีกหนึ่งตัวตรงด้านนี้นะครับ เป็น คล้ายๆเป็นสแกนพันอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนเช็ควงจรอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไม่ไล่วงจรละเอียด แต่เรามาเช็คดูแล้วมันไม่ช็อตนะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาคือมันร่อนนะครับ ตรงนี้นะมันร่อน มันเลยเมื่อมันขามันลอยมันเลยทำให้ R ระเบิดได้นะครับ อันนี้คือ สาเหตุของ R ระเบิดนี่ก็มันร่อน V scan เป็น ด้านนี้เป็น V scan ส่วนนี้น่าจะเป็น converter นะครับจุดจ่ายไฟ ในส่วนของตัวนี้ก็น่าจะเป็น เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เป็น V setup นะครับ ตัวนี้ setup นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น VY ตรงด้านนี้นะครับ LG ก็จะไล่ยากหน่อยหนึ่งนะครับ ก็หลักการง่ายๆก็เอาไล่พอคร่าวๆแล้วก็วัดหาตัวเสียอย่างที่ผมทำนี่ก็ได้ครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราใส่ต้องเป็นอุปกรณ์ที่มัน standard หน่อยนะครับมัน standard มาตรฐานหน่อย โชคดีที่เครื่องนี้เปิดยังมีเสียงอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราเพราะว่าเสียงมันยังมาอยู่ก็คือ อุปกรณ์ไม่ช็อตรุนแรงแล้วก็มาไล่ต่ออีกนะครับ มันร่อนมัน เครื่องใช้งานมานานนะครับ ตรงด้านนี้เนี่ยหลุดร่อนหมดเลยครับ อย่างนี้นะครับวิธีการหลังจากที่เรา ทำการเช็คซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่มันเสียมันช็อตมันขาดแล้วนะครับ แล้วก็ไล่จุดบัตรกรีใหม่เพราะว่าเครื่องนี้มันเก่าแล้วมันทำให้ตะกั่วร่อนเยอะ จะทำการเสียบลองดูครับ โอเค มาแล้วยังตอนนี้ช็อตจับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดแรงดันไฟก่อนว่า ไฟทำงานหรือเปล่านะครับ เครื่อง ยังไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าจอด้านนี้เหมือนว่ามันจะมีปัญหาตรง แถบด้านนี้น่าจะเสียแถบแนวตั้งนะครับ จอนะครับ ตรง Data น่าจะเสีย เพราะนั้นจอนี้เวลาเปิดมาปั๊บมันก็จะแถบด้านนี้ก็จะไม่มีภาพ แหว่งมาส่วนหนึ่งตรงด้านนี้นะครับ เพราะว่านี้มันเสียมาตั้งแต่เขาแล้วครับ มันไม่ได้เสียมากับเรานะครับ แต่ว่า เครื่องเปิดติดแล้วครับ มีสัญญาณภาพแล้วตอนนี้นะครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นเงาดำๆอยู่ตรงนี้ครับ เห็นว่าบอร์ดนี่โอ้โหนี่ร่อนเยอะเลยนะครับ ทำการซ่อมทั้งด้านหน้าแผงหน้าและแผงหลังครับ ผมขูดออกแล้วนะครับนะจะเช็คลายวงจรกันว่านี่ขาดเยอะอยู่นะ ลายวงจรก็ขาดเยอะอยู่นะครับด้านนี้ ลายของ T-bar ของฝั่งนี้นะครับ ผมปลดออกมาแล้วครับตอนนี้ จอเสียก็ซ่อมไม่ได้นะครับตรงแถบด้านนี้ น้ำเข้าจอเสียนะครับ ตรงด้านนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ แถบฝั่งขวามือเราก็จะเห็น เป็นแถบอยู่นะครับอันนี้ก็โอเคแล้วครับผม ไวช็อต จอเสียน้ำเข้านะครับ ก็ได้ตัวนี้